จากป่อละมินด้วยนะรายงานตัวเลยครับผม นะไม่แพงครับผมนะสนับสนุนกันได้ครับผมเก้าสิบห้าบาทเองนะคุ้มผมบอกเลยว่าคุ้ม คุ้มแน่นอน แค่สนับสนุนอลัง ปึ๊บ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  ฟาลาเฟล
ซีซั่นนี้ ง่ายนะพี่เจมส์
อะไรนะ
ซีซั่นนี้รู้สึกว่าจะดันง่ายนะเล่นสิบห้าเกมก็ขึ้นแดงละ
ใช่ครับดันง่ายครับผมถ้าถ้าเรา
มัน มันบวกเยอะไงพี่
โหลดแผนที่ครบสิบ สิบแผนที่เนาะมันจะบวกให้ สิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ยห้าแผนที่มันจะโหลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าเรา Booyah จะบวกแต้มให้อีกห้าแต้มนะไม่ขึ้นง่ายจะไปไหนอ่ะ
อ๋อ
<laughs> โคตรง่ายอ่ะ
มันลบ ลบเยอะบวกเยอะเหมือนกันเลย
<laughs> ก็สูงสุดไม่เกินสี่สิบแปดนะถ้าลบ
<laughs> มีห้าสิบแล้วพี่
ห้าสิบนี่คือแบบแบบขาถึงพื้นแล้วก็แตกหมดเลย
ดาเมจ
แตกตีแรกแล้วไม่มี damage อ่ะ
ไม่แบบถ้าห้าสิบก็คือขาถึงพื้นแล้วก็แตกหมดตี้อย่างเงี้ยใช่เลยครับ
อ๋อ
เพราะว่าเวลารอดชีวิตไม่พอครับผมเวลารอดชีวิตน้อย เอ่อปึ๊บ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 ทิ้งอ้าวทิ้งกระสุนแดงทำไมเนี่ย
ลองลองไปเล่น skin ที่พี่แนะนำมาแล้วไอ้ซองควงอ่ะเชี่ยโคตรแรง
อืม
บอกเลยโคตร
แรงไหม แรงไหม
แรง แรง
<laughs> สวยไม่แรงยังไงล่ะ skin จี เอ็ม เลยเนาะ
ไม่ไปอ่ะผมวิ่งไปเดี๋ยวาเดี๋ยวตาย
สุดอะ สามหนึ่งนี้ได้สบายอ่ะพี่
อืม แค่มันจะ reload ช้านิดนึงนิดนึง
เอาควงไม้เหรอพี่มีตัวเปิด
ใช่ใช่ อืม
รอครับ
อ้าว
เฮ้ยใครเปิดอะไรวะน่ะ
จะไปไหม <laughs> ลงไวเลยนะ
ไม่ไปละ เฮ้ยกี่ตัววะคนดูเปิดไปเลยดิไม่มี
อ่า
เอ้ยนี่นี่อยู่
ตัว
ตีครับมีตีหนึ่ง
เฮ้ยเปิดไปทั้งเกมด้วยน้องเปิดไปทั้งเกมด้วยโอ้โหไม่กล้าดีดเลยตอนแรกเราจะดีดไปช่วยไม่กล้าไปเลย
เนี่ยอยู่ข้างล่างเนี่ยพี่ข้างหน้าเราเนี่ย
หน้าผมเลยเนี่ยพี่
สวัสดีค่ะพี่เจมส์น้องสุนิสาน้องซัมเมอร์สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสุดสวยสวัสดีครับผมสวัสดีน้องในแคนด้วยนะสวัสดีครับ พระเอกมาแล้ว
วิ่งแล้วพี่ โหลากหัวไม่ติดเลยซ้ายมือพี่จิมอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
หน้า
ระวังหลังนะพี่
ขวามือ
อะไรของมึงนี่
นี่เลย
ดาวพี่ตาย ไอ้โหสามสองร้อยสามสิบหกไม่ตาย
เอ้าหลังเข้าโอ้ยบนตีใหม่ตีใหม่ข้างบนหลังคาตีใหม่นะเทมออกเลยนะไม่ออกหมดตีนะ ไม่ออกหมดตีนะไม่ออกหมดตีนะ พี่
ผมเปลี่ยนปืนเลย
เดี๋ยวพี่ปั๊มยาก่อน
พี่ยิงพี่ยิงดาวไปหนึ่งละแต่นี่น่าจะเป็นตีใหม่อะบนหลังคาสุสานตีใหม่
ไปก่อนเลยพี่
มี มีเหรียญไหมอ่ะ
ผมมีผมมีเดี๋ยวผมไปปั๊มยาก่อน
นะกด กด supporter ครับหัวแคนสุดหล่อนะปอลมินนะ
ผมมีร้อย ได้มาเลย
อีสานไมอามี่เองพี่ชายอ๋อขอบคุณครับ พี่ขอ ยู ไอ ดี หน่อย พี่ขอ ยู ไอ ดี ในเกมหน่อยแล้วก็ให้น้องน้องปอลมินทักทักเฟซพี่มาด้วยเฟซส่วนตัวพี่ทักมาเลย
ล็อกไว้นะพี่ล็อกไว้นะ
เต็มเต็ม
นะฮะ ผมเล่นห้าเกมขึ้นแดงนะครับผมเกมละแปดคิวบวกน้องเพชรนะครับผมต้องขอบคุณปรมินนะผมนะน้องในแคนนะเป็นอีสานไมอามี่นะครับผมมาสมัคร
ล็อกไปแล้ว
sub ให้นั่นเองขอบคุณมากครับเสียดายไอดีที่ขายไปมากๆครับผมเขาเล่นสกอร์เสียหมดเลยแต่ก็ไม่ได้ว่าหรอกเพราะขายไปแล้วถูกต้องครับน้องปื้ม ได้แค่เสียดายอ่ะแต่แต่ก็เป็นไอดีเขาแล้วไงเขามาซื้อขายกันเราไปแล้วน้องปื้มสวัสดีครับผมทะเลใจแก้มใสชำนาญชำนาญกิจนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมแต่ก็สวัสดีพี่จิมนะสวัสดีน้องณัฐวุฒิสวัสดีน้องมาด้วยสวัสดีครับสวัสดี ขอบคุณมากครับผมลิเวอร์พูล เอฟ ซี นะครับผมนะขอบคุณครับขอบคุณ เอฟ ซี ด้วย ไป เฮ้ยลงเก็บลงได้นะลงเก็บลงได้ไม่มีใครฟาร์มเลย ถ้าร้อนให้เปิดแอร์แต่ถ้าอยากได้คนดูแลก็ต้องเปิดใจกิ้วกิ้วนะนี่นะ
หนีเลย มีเก็บเก็บเสียงนะพี่เนี่ย
ของอยู่นี่
เจ้าแม่แคปชั่นเรานะ เก็บเลยเก็บเลยครับผมเก็บเลย เก็บเสียงนี่พี่จะใช้เฉพาะ เอ็ม โฟร์ แล้วก็ฟาร์มาร์พี่ค่อยเล่นแต่ที่เหลือไม่เล่นเลยเก็บเสียง เฮ้ย ปืนนี้ด้วยปืน จี สามหก จี สามหก ใส่เก็บเสียงรู้สึกว่ามันนิ่งดิ เวลาเก็บแต้มปืน ใครที่มาดูทุกวันมาคอมเมนต์ได้นะครับผมคนดูนะใครที่มาเม้นทุกวันเฮ้ยใครที่มาดูทุกวันไม่ใช่มาเม้นเดี๋ยวมาดูทุกวันแต่ไม่เคยเม้นไม่เคยพูดคุยกันเลย
ตรงนี้โต้ตอบได้
มา มาเม้นเลยมารู้จักกันนะพี่จิมผมอยากเข้าแคนต้องทำยังไงบ้างครับผม
เปิดตัว
ถ้าตอนนี้เหรออีสานอีสานต้นซีซั่นต้นซีซั่นสองสัปดาห์แรกของแรงลีจะรับ
ไปตรงนั้น ของอยู่นี่
ห้าพัน แต้ม ห้าพัน แต้มอายุสิบห้าปีขึ้นไปติดต่อมาได้เลยครับผมเนาะน้องมาร์กนะครับผมติดต่อมาได้เลย
ตัวผมเข้าได้ไหมเนี่ยพี่กลับมาเล่นทุกวันแล้ว
ก็ก็เก็บแต้มมาก่อนอันดับแรกเก็บแต้มมาก่อนนะฮะเก็บแต้มมาให้ถึง พอเราถึงแต้มอะไรถึงหมดแล้วใช่ไหมเราก็ติดต่อมาหาพี่เดี๋ยวพี่จะเช็คนะว่าเคดุงเคดีนั่นนี่ผ่านหรือเปล่าถ้าผ่านทุกอย่างก็เข้าได้เลยนะครับผม
โอเคงั้น
มันต้องใช้ใช้เคดีเยอะ
ถ้าไม่ผ่าน ถ้าไม่ผ่านก็ไปปั้นมานะครับผม
งั้นพรุ่งนี้ โอเคงั้นพรุ่งนี้เดี๋ยวผมส่ง
ได้ได้ไปส่องดูสี่สี่จากแปดสิบดาวตอนนี้เหลืออยู่ห้าสิบดาว <laughs> แสดงว่าเขาไปเล่นกับเพื่อนมาแล้วก็น่าจะลบมาแล้วลบดาวมานะฮะน้องบอลว่าบิดอีกนะผมบอล
ทูเดส
ห้ามบิดนะคืนนี้
เท่าไหร่
คิวเดทเท่าไหร่อะพี่
ผมอยากเข้าแคนแต่แต้มไม่ถึงนะครับผม เนี่ย จี สามหก ว่ะ เค ดี อ๋อ เค ดี สองจุดสาม ครับผมทีมตลอดชีพ
อ๋อ
<coughs> บิดอีกไม่เอาบิดนะไม่เอาบิดนะไม่เอาบิดไม่เอาบิด เกมนี้อยากเล่นสกาว่ะว่าจะเล่น จี สามหก เก็บแต้มปืนต่อไหมละ
Thanks for the follow.
เล่นสกาดีกว่า
ไปตรงนั้น
สกายนี่พี่สกายนี่
อุ้ยขอบคุณผู้ติดตามใหม่นะทางของฉันไม่ใช่ฝันของเธอขอบคุณที่ติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม
ไปตรงนั้น
นะสองสัปดาห์แรกรับ ห้าพัน นะครับผมนะถ้าเกินสองสัปดาห์ไปนะจะปรับมาเป็น
ของอยู่นี่
หกพัน เหมือนเดิมทั้งซีซั่นเลย ห้าพันแต้มบวกครับสองสัปดาห์แรกฮะ
พี่จิ๊บ มีเกาะสามยัง
เกาะสามยังไม่มีเลยเดี๋ยวไปเก็บก่อน
มา
มัวตอบแชทอยู่
มายังไม่ อ่าโอเค
พี่เจมไม่มีอะไรแค่มองเฉยๆว่าใช่ว่าที่ลูกเขยแม่เขยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เจมไม่มีอะไรแค่มองเฉยๆว่าใช่ว่าที่ลูกเขยแม่หรือเปล่าเย้ ไปบ้าตัวเองเขาเขินนะตัวเอง <laughs> นะบิดมอเตอร์ไซค์ไปเตะบอลนะครับผมขับรถดีๆนะน้องบอลขับรถดีๆครับไม่ต้องรีบฝนมันตก
เฮ้ยมีเอ้ยไม่ใช่ไอ้ดอกแสงหายนี่ว่ามีคนคิด
นะทักทางไหนครับพี่จิมนะทักทางเพจเลยครับน้องมาร์ค ทักทางเพจได้เลยนะครับผม ห้าห้าศูนย์เจ็ดเก้าสามเจ็ดห้าหกสี่ add มาด้วยน้องปื้มจัดไป เดี๋ยว add เพื่อนไป แล้วก็อีสานไมอามี่นะอีสานไมอามี่น้องเอา ยู ไอ ดี มาด้วยเดี๋ยวพี่ add เพื่อนไปพอสมัคร sub มาแล้วเดี๋ยวเป็นเป็นเพื่อนในเกมกัน จะเป็นเพื่อนในเกมกันใครจะเล่นมาเลยนะทั้งคนดูทั้ง supporter นะสามที่สามที่ อาร์ พี จี อาร์ พี จีอาร์
ตัวผม
พีจี
ทีมยังอยู่ข้างล่างอยู่เลยผมขึ้นมาเลยจัง
เฮ้ยคังคังโดนเปิดไปแล้วคังโดนเปิดไปแล้ว
ตรงนี้โต้ตอบได้
โอ้โหโดนมาชนผมแล้วพี่
ผมมีไอ้ที่เปิดคลังอันหนึ่งอะ กุญแจเปิดคลังอันหนึ่งอะ
ตอนนี้โดนเปิดไปแล้วคังใกล้สุดแล้ว กินข้าวนำกันบ่ไอจิมนะได้ยังกินน้องน้องน้องได้ยังกิน
มีตี้มี โรง โรงเรียนมีตี้นะพี่แล้วก็ข้างล่างมีคนชุบ
โอเค
หน้าหน้าผมมีตัวหน้าผมมีตัวโรงเรียน
ได้ยังกินน้องน้องนพรัตน์
เข้าหัว ร้อยห้าสิบพี่เข้าหัวร้อยห้าสิบ
เฮ้ยคมๆน้องเอาให้ดาวเลยครับเอาให้ดาวเลยครับสุดหล่อพระเอกมาช่วยละพระเอกมาช่วยบ้ายแล้วครับบ้ายไปแล้วครับผมโป๊เข้าไปไม่โดนเลย
ดาวพี่
สวย
ลงใหม่พี่โรงเรียน
มันมี M เอ็ม พี จี ศูนย์นะพี่จิมในศพมันอ่ะ
โรงเรียนมีอะพี่
มีตัวลงใหม่มีตัวลงใหม่น่าจะลงช่วงพีกอะ
เดี๋ยวผมรอดูตัวชุบ